เหนือเนี่ยมันจะเหมือนเห็ดอะไรวะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ชื่อนะวะ
อ๋อ
เขาบอกก่อน
เอาหายไปแล้ว <laughs> กูมาหาย
นี่
อ๋อเมื่อกี้อันแรกก็เจอตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆใช่
คล้ายๆบลูเบอร์รี่เลยอะ เฮ้ยลื่น ตอนนี้ <laughs> มาเก็บเห็ดนะฮะ ซึ่งตอนแรกกะว่าจะเก็บไอ้ตรง ไอ้ อะไรนะสระเก้าบ่อแล้วน่ะฮะที่ อะไรทะเลเก้าบ่อที่พาไปเที่ยวมานะฮะเขาเหนื่อยกันฮะก็เลยกลับกันมาก่อนผมก็เลยมาเก็บตรงใกล้ๆบ้าน ก็เป็นภูเขาอยู่แล้วแหละตรงนี้มันก็เป็นทางขึ้น เทือกเขาเดียวกันกับภูเขาหิมะนั่นแหละนะฮะก็วันนี้ตอนนี้มากับเจียวแล้วก็ยายอีกคนนึงที่เป็นพี่สาวของพ่อเอ๊ะพี่สาวของพ่อต้องเรียกอะไรป้า เดี๋ยว ประตูไม่ปิดดีกว่า อันนี้เป็นประตูของร้านอาหารของญาติเจียวฮะที่เคยถ่ายให้ดูบ่อยๆมันทะลุมาข้างหลังได้
吃了了吗？
นี่ฮะ มากับป้าแล้วก็ มากับเจียว หาเห็ด เมื่อกี้ เจียวเก็บข้างทางได้นิดหน่อยแล้วอันนี้ชื่อเห็ดอะไรนะ
ใหญ่มากไม่รู้ภาษา
พูดภาษา เป็นภาษานาซีเหรอ
กูไม่ชื่อ温之蛇嘞，温之蛇，
ฮะ
温之蛇，
วันเดอร์อันนี้มันแปลมันเป็นภาษานาซีเนี่ย
ใช่
เอาภาษาจีนกลางไม่มีเหรอไม่รู้
ผมไม่รู้ เนี่ย
อ๋ออันเนี้ยเห็ดนี่นะ
ดอกนี้ดีมากเลยนะไม่เสีย
เห็ด เห็ดเนี่ยผมกินช่วงนี้คือมันออกช่วงนี้ทุกๆปีเนาะ
อร่อยมาก
ก็ถ้าเป็นของทางภาคเหนือเนี่ยมันจะเหมือนเห็ดอะไรวะเดี๋ยวนะเห็ดลมครับโอ้โหขอเสียงคนภาคเหนือหน่อยนะเห็ดลมครับแบบเนี้ย
นี่อัน
<laughs> รสชาติเหมือนกันมาก
นี้เล็ก
อันนี้เล็กนิดนึง
ที่เขาบอกว่าอร่อย
เล็กนิดนึงแต่เป็นพันธุ์เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่คนละพัน
อ๋อ เหรออ๋อโอเคเฮ้ยไปแล้วป้าไปแล้ว
ได้อันหนึ่งละ
ป้าไปแล้วโอ้ป้าเขาขึ้นไปอย่างเร็วเลยอะ
เราจะป้า
ขึ้นไปอย่างเร็วมากเลยอะอันนั้นเขาอายุนู่นแล้วนะ น่าจะ74 75นั่นน่ะ ใช่ไหมกูมานี่
ใช่
กูมาประมาณ74 75แล้วขึ้นไปอย่างเร็วเลยฮะ อันนี้เรา
ไอ้ระวังอันนี้นะ
อะไร อ๋อเนี่ยเจียวเตือนตลอดเลยวันนั้นที่น้องซีซีก็เล่นแถวบ้านอ่ะ อันนี้ถ้าโดนละคันนะฮะเนี่ยคันละแสบ
我对对对，是那个那个嘛。
เฮ้ยกูมาอย่างเร็วเลยอ่ะ นู่นไปนู่นแล้ว เอาล่ะผมก็ ไม่เคยขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันนะ นี่อันนี้คือป่าเลยฮะ เป็น
โหนี่แบบกลัวงู
เฮ้ย
เยอะมาเลย
เขาอ๋อหักไม้เจ็บเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เนี่ย ถ้าฉันดูมันกลัวมีงู
อ๋อ นี่
ไป
หักไม้ก่อน ต้องถางฮะ ถางพวกใบไม้ใบหญ้าแล้วก็จะเห็นเห็ด นี่ผมก็ไม่เคยเก็บเห็ดมาก่อนนะ นี่ครั้งแรกในชีวิตนะฮะเนี่ย จริงๆนะครั้งแรกในชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยก็ไม่เคย
เราเป็นเด็กภูเขา
<laughs>
เป็นเด็กภูเขา
เนี่ย นี่มาแล้วฮะนำทีม
你过来说话你啊。
อืม ชื่อมดชบอ่านพูดหมดเลยกูมา
เอ๊ะ แล้วมันจะเก็บได้เยอะโอ้มันก็อาจจะแบบว่า
那个我他说我咋不呢？
เขา
แต่
เขาชวนไปที่
อ๋อ นี่เขาบอกว่าต้องเข้าไปที่แบบอันนี้หน่อยเพราะว่าทางเดินพวกนี้ก็คือคนมันเก็บง่ายเนาะ ออกประตูมาตรงเมื่อกี้ใครก็เห็นก็เก็บได้หมดอะเพราะฉะนั้น ต้องไปที่ที่แบบว่า ทุรกันดารนิดนึงนะฮะแบบว่า
เก็บแป๊บเดียวตาลายเลยอ่ะ
ที่จริงหมอน่าจะช่วยหาด้วยเนาะ
นี่ตัวนั้นมีไหมตัวนี้
ไม้ โอเคเอาไม้โอเค เอ้ยไม่ได้ว่ะต้องหัก ก่อน เอ้ย
มีแน่สิ
<laughs> เจียวถามกูมาฮะว่ามีงูเปล่า กูมาบอกมีอยู่แล้ว <laughs> อ้าวอย่างนั้นทำไงดีเนี่ย
เอ้ยตัวนี้มีเห็ดแบบนึงแต่กินไม่ได้
อ๋อ รู้ได้ไงว่ากินไม่ได้
เพราะว่าไม่เคยกิน
อ๋อเพราะว่าเจียวก็บอกว่าเห็ดมันเยอะนะแต่ว่า เห็ดไหนที่ไม่เคยเห็นก็จะไม่เก็บฮะเพราะว่าอันตราย
เว้ย
เดี๋ยวเป็นพิษ
กูไม่ได้ไม่ได้กด错嘞เขาขึ้นไปได้ยังไงวะ
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ที่นี่มันมีที่ขึ้นหรอ
นี่ไงนี่ไง ทางนี้ไง
ถูมาก็จะ
เจอเห็ดเล็กอีกอันหนึ่ง
我见你的么？
ใช่เปล่า
你的么？那个那个要发叫那你的么？不是，不是，叫发个那有这个是吧？
ชอบอะไร
你么个？
โอ้ยแถวนี้แมงหวี่แมงวันเยอะเหมือนกัน เข้าตา ก็เลยไม่ค่อยเห็น ถ่ายคลิปไปด้วย อ๋อมีเนี่ยมี
我们四川没往你们买不买？
啊？
我们是ของ
这是专门玩的不？
มันไม่เหมือน
อ้าว
ไม่เหมือนแสดงว่าไม่ใช่
เหรอ
ทิ้ง ดีกว่า
你这个样
ไม่ใช่ของที่เขาบอก
เราเก็บ
哎，กูไม่这老老你是你快给那样子我看你
อ๋อนี่เจออีกแล้วฮะอ๋อ
我在讲我。
没完呢，你该追着去不要玩了
เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็น เห็ดลมนะถ้าภาษาเหนือฮะ
啊，ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไอ้อันนึงเหรอ
ดูสีแล้วไม่ใช่
那我去比毛那嘛比毛，
比墨是人糟糕了吗？
我没搞，我去
ไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่านี่กินไม่ได้
比毛。
อ๋อ
มันจะคล้ายๆกันคนที่เก็บไม่เป็นก็ ปีนี้ <laughs> คนที่เจียงเขาเห็นข่าว กินเห็ดแต่มันช่วงถึงช่วงหน้าเห็ดแล้วกินเห็ดตายเลย15 คน
เอาตายไป15 คนแล้วเหรอ สวยแล้วเอาแล้วนี่เก็บถูกป่ะเนี่ย
ก็เก็บแต่อันนั้นเลย
เอา อันตรายเว้ย
กินไปเรื่อย
นี่แสดงว่าแบบ
บางคนมันกินไม่
เก็บเองกินเองกินไปเรื่อยอย่างเนี้ยเจียวบอกว่าเนี่ยเดินผ่านมานี่ก็กินไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้
เห็ดยิ่งสวยยิ่งเป็นพิษ
อ๋อยิ่งสวยยิ่งเป็นพิษนะ เหมือนคนหรือเปล่า
ก็ต้องสวยขนาดไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยสู้ได้ไหมอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็กินไม่ได้ฮะ โอ้มันดูยากนะ
แล้วมีบางอย่างที่กินได้ที่คนที่นี่ก็ไม่กินกันก็
ดูยากดูยาก อ๋อบางอย่างกินได้แต่คนที่นี่ไม่กินเพราะอะไร
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ๋อ โอ้ที่จริงผมดูตามทางก็มีเยอะนะแต่ว่า มันเป็นสีแปลกๆทั้งนั้นน่ะ เนี่ย
ไอ้กูแม่เทชั่วโมงเลย นี่หมัว
นี่อะไรนี่ก็เห็ดเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อดอก
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อกูมาได้เพิ่ม
อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งละ
อีกพันหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่รู้ชื่อนะวะ แต่เขาบอกว่าก็อร่อย
อ๋อ อืม เป็นอีกพันหนึ่ง เพราะว่า เพราะพวกนี้เขาเป็นแบบ
ประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์เยอะแล้วเป็นชาวบ้านเวลาเขาจะพูดชื่อเห็ดเขาจะพูดชื่อภาษาท้องถิ่นแบบ อันนี้ก็คืออันของนี่เมื่อกี้มั้ง
ไม่ใช่ก็คืออันที่อันเล็กๆเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่อีกเหรอ อ๋อ
ดูคล้ายๆกันใช่ไหม
โอ้ดูไม่เป็นเลยกินอย่างเดียวดีกว่า โอเค
ข้างหลังก็ไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้ถ่ายเจียวไม่ทันนะ ขึ้นมาทางนี้แล้วลื่นล้มเลยฮะ แต่ว่าไม่เจ็บเพราะว่า พอดีมันล้มเบาๆมันสูงอะแถวเนี้ยมันลื่นด้วยมันช่วงนี้ฝนตกด้วยฮะ หน้าเห็ดมันก็จะเป็นหน้าแบบว่าเป็นหน้าฝนหน่อยนะ อุ้ยเจียวมาเจออันนึงครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลองแย่ๆนิดนึงดิ
ไม่เอาดีกว่าดูแล้วหน้าตามน่ากลัว
เอ้ยหน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ เนี่ย ฮะ เห็ดอะไรไม่รู้
นี่โอ้โหนี่ อันนี้กินได้นะ
ฮะ อะไร
อันนี้เป็นผลไม้ป่า ถ้ามันสุกแล้วมันจะดำตาม
นี่เหรอ อ๋อแต่ยังไม่ได้
ถ้าสุกแล้วมันจะ ดำดำ
ผลไม้ป่านะ
จะหวานหวานเปรี้ยวๆใช่
คล้ายๆบลูเบอร์รี่เลยอะ คล้ายๆบลูเบอร์รี่เลยฮะ
อันนี้ฉันเดือด กินแล้วมั้ง
เดินขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็มาเดินมาถึงที่ถนนแล้วฮะเดี๋ยว ทางกูมาหรือว่าป้าเนี่ย เขาจะหาที่ลงไปอีกทีนึง นะฮะ
你这个你我来咋个讲？
吃饱嘞。
那去给你那个。
我就把人给炒了，我
กำลังหาที่ลง โอ้โหนี่ลงได้เหรออุ้ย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  อุ้ย
70กว่าแล้ว
75อายุอ่ะ ทำไมลงไปคล่องแล้วนี่ระวังสะดุดอีกนะเนี่ย โอ้ยตรงนี้ชันมากเลย โอ้ย นี่ต้องใช้วิชาตัวเบาอะเนี่ย
ระวังเด็กมากเลย มันไปทางนี้ป่ะ
เอ๊ะ โอ้ใช่ดิไอ้ตรงนั้นพอลงไปแล้วมันจะมีทางแล้วไงน่ะ เดี๋ยวนะ
มันหาทางลงไปไม่ได้
โอ้ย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 เอาถ่ายคลิปด้วยเนี่ยเอาถืออันนี้ด้วยโอ้ย เดี๋ยว
อืม
ต้องจับหญ้าลงฮะ ถ้าถึงตรงนั้นก็โอเคแล้วใช่ไหม
อืม你ก็ถืออย่างนี้มาเถอะ
เอาไม้ไปก่อน
ทิ้งลงมา
โทษนะ ไม่ใช่ทิ้งอย่างนี้ แล้วเห็ด
จับฟ้านะจับไว้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิ
จับไว้
จุดสำคัญคือว่า เขามาได้ยังไงเฮ้ยลื่น โอ้ย
เห็นไหมรู้เลยยังเมื่อกี้ทำไมล้ม
นะได้ยิน เราเอ้าหายไปแล้ว กูมาหาย นี่ ส่องซ้ายส่องขวาไม่มีเลยฮะหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับทันเปล่าเนี่ย
จริงๆ
มีหมาเห่าด้วยฮะ หมาเห่าเราด้วย ดูอย่างนี้เหมือนง่ายๆนะแต่ทางเดินนี่ยากมากเลยฮะ และจุดสำคัญคือต้องถ่ายคลิปไปด้วยนะ ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ฮะที่มา ก็ประมาณนี้ฮะ คือมันชันมากนะ หมาก็อยู่ข้างบนนั่นแหละที่เห่าคือเวลาลงไปอย่างนี้ก็ถ้าคนกลัวความสูงก็จะมีปัญหาหน่อยนะ เพราะว่ามัน ต้องลงไปลึกข้างล่างนู่นเลยฮะ
มา
แต่ว่าถ้าเอ้า
เด็กว่าเด็กคนนี้นะ
เจียวเรียกกูมาแต่ว่าเสียงอยู่ด้านนู้น เสียงอยู่ด้านนู้นอ่ะ ใช่เหรอใช่เหรอ เสียงเหมือนอยู่ด้านขวาตรงนู้น อ๋อมันมีลำน้ำตรงนี้นิดๆเดี๋ยวต้องข้ามไป
โอ้เสียแต่เขาบอกว่านี้น่าจะกินไม่ได้
น่าจะกินไม่ได้เหรอ
แต่ที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนกินได้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเขากินกันหรือเปล่า
อันไหนอ๋อนี่ ผมก็ถ่ายคลิปไปด้วยแมงไอ้ พวกแมลงก็ตอมตาผมไม่มองไม่เห็นเลย
ตัวอะไรเนี่ย
เจอหนึ่ง
นี่มาว่า เขาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เจอ
เก็บเองไม่ได้เลยเหรอ เก็บเองไม่ได้เลยฮะ
อันนี้ก็คงกินไม่ได้นะ ไม่ได้เมื่อกี้เราเก็บมา
ไม่ได้เหรอ อ๋อ เจียวบอกแล้วฮะซื้อกินง่ายกว่าครับ ซื้อกินง่ายกว่าเยอะ นะ
แต่นี่มาเหมือนออกมา
กินภายใน5 นาทีหมดนะฮะ เก็บที5 ชั่วโมง เนี่ยเราเดินกลับมาถึงรั้วเมื่อกี้ที่เราเริ่มต้นกันแล้วนะฮะ กูมาเขาบอกว่าเอ้ย ก็เก็บที่ร้านอาหารนี่แหละเมื่อกี้เก็บได้ตั้งหลายอัน เดี๋ยวลองดูที่ร้านอาหารอีกทีครับบริเวณนี้มันก็ ลองดูข้ามรั้วไปก่อน ก็กว้างอยู่ฮะร้านอาหาร ร้านอาหารก็กว้างอยู่นะอาจจะมีบ้างนะ ฮะ อ๋อมีเหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคเจ
คุณมา แล้วจังที่คนดอกไหมงอ
อตรงนี้แล้ว
นี่
อ๋อเมื่อกี้อันแรกก็เจอตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ก็เจอแถวนี้แหละคือมันชอบอยู่เป็นที่ที่
เจอใน ช่วง
ไม่ได้กลับมาเมื่อป อันนี้ใช่
นี่ก็ใช่ฮะ โอ้
อันนี้
ถ้าแถวไหนขึ้นก็จะขึ้นอันนี้ใช่ป่ะ
就可以那个毛我把它拿来我。
这个蚊子是吗？
ใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ยเต็มเลย
我个这个就没去买呢，我有嘛。
เอาว่ะ 20买车去。
ใช่ใช่ไหม
มันจะส่งไว้
แล้วมีอีกนะ2-3 อันน่ะเนี่ยผมเห็นนะ
ไม่อันนี้เสีย
อ๋อ
我个带起来了嘛，我能查到去。
มัวชื่อมาเจอที่นี่อ๋อ
没完嘛，
ได้เหรอ
ชาร์จ
那前面还那
อ่ะ
เสียได้เหรอ
不是嘛？
ไม่ได้เสียเมื่อกี้ดงน่าจะดง
อ๋อ
เนี่ยพวกนี้
นี่อะไรอ๋อนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะซ่อนไว้ต้องหาดิ
กินไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่อันนี้เป็นเห็ดอีกไม่ใช่อันนี้เป็นสาร
อ๋อนี่ก็มีเห็ดแบบหนึ่งนะกินไม่ได้แต่ขึ้นที่ตอไม้
แต่สวย อืม
จับได้ป่ะเนี่ย
ได้มาเนี่ยมันแข็งแข็งหน่อยอ่ะ
แต่ไม่ได้เอาไปกินนะ ใส่หายากแล้ววันนี้
เนี่ย คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ละ โอ้ยช่วงนี้แมลงเยอะ เห็นไหมมันตอมเต็มเลยฮะเจียวบอกว่าหน้าฝนใช่ไหมหน้าฝนมันจะเยอะอย่างนี้นะฮะ สรุปก็คือได้เห็ดอยู่
ได้แค่นี้
ประมาณเนี้ยแล้วก็ถือไปถือมา
เสีย
มันหักด้วยนะฮะโอ้ยแมลงเยอะจริงๆนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมยังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะฮะ Vlog in China เนี่ยมีอยู่ น่าจะใกล้จะ200แล้วมั้งนะ150 160แล้วมั้งนะก็สามารถคลิกตัว i ตัวนี้ดู vlog ทุกตอนได้นะครับ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมสอนเกี่ยวกับวิธีหาเงินออนไลน์ขายของออนไลน์นะยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ พอแล้วครับ <laughs> รู้สึกว่าค
หน้าแดงเหนื่อยหมดแล้ว
นเก็บเห็ด
เหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะแล้วใครที่เก็บเห็ดอยู่ก็บางทีก็ไม่ต้องต่อเขาก็ได้นะฮะเพราะว่าผมเก็บกันตั้งประมาณน่าจะชั่วโมงกว่าเก็บได้แค่เนี้ย
เก็บยากมากเลย
เลยครับบ๊ายบายครับ